แต่นี่ดูหรอกมันเป็นรอยองยิง ซ่ามันอยู่นานแล้ว
เฮ้ย
อืม
ไปเลย
มันเหนื่อยเลยไม่เหรอ เดี๋ยวมัน ทำเรา
เรารักเรือนก่อนเลยมา
บอกมาเอาไว้ที่
เขาก็มาช่วยดิ
ช่วยผมหน่อยผมอยากกินน้ำ
เดี๋ยวไปเลยไป
กะตั้งตัว
เพลงไปเดี๋ยวเบอร์เพื่อนก็
มานะไปช่วยเลยเฮ้ย
น้ำลายเป็นหยางมาเลย
ประมงรัสเซีย
เนาะ
ช่วยเต่าชาวประมงรัสเซียนะคะ ไป ช่วยเต่าปลาทรงรัสเซีย
พี่ไม่ใช่โบ๊ทเหรอ
ไปช่วยเต่า ที่ประมงรัสเซีย ช่วยเต่าที่ประมงรัสเซียค่ะ
ขี้ติหลุดแล้วค่ะ
<laughs> นี่ที่ติหลุดแล้วค่ะโรงพยาบาลมาหน่อยค่ะโรงพยาบาล โรงพยาบาลมาหน่อยค่ะโรงพยาบาล
เอามาชวนมาที่ก่อนนี่ไอ้เกี้ยนี่เอาไงมันเกี่ยว
เต่าโคตรเจ็บมากเลย
เอาถือละนี่ถือยายติดมือเธอนะ
เนี่ยนี่โกอยู่นะ เอาไป
นี่นะครับเต่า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 น้อยนะครับ
หนึ่งสองสาม เหนื่อยเลยนะ
เอาไป เต่าน้อยเต่าน้อย
บอกไปเลยนี่ว่าเต่า
เต่าประมงรัสเซียครับ
มามือมัน
เห็นน้ำแล้วก็พอดีเลย
อะไร
มาก็นี้
ดูเต่าหรอก
เดี๋ยวเลย
มานู่นรักเขาก่อนไหม
เป็น30 โลน้องไม่ใช่2 โลทีเหรอ
5 ล้านโล
ว่าหนึ่งสองสาม
โอ้โหมาได้
พามานั่นมาตานี่
เราเบอร์นี้อ่ะเป็นดาร์ดเบอร์
หนึ่งสองสามเดียวแม่ผิด
ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เต่าก็จะถึงแล้วนะก็จะถึงทางเดินแล้วไปเลยไปเลยไปเลยเต่าวิ่งเร็วแล้วเต่าวิ่งเร็วมา วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ช่วยหน่อยค่ะเต่าประมงรัสเซียกำลังเกิดอุบัติเหตุถือหน่อย
เอา เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะฮะ
มันตีต้นดำเมื่อกี้โคตรเลยเนาะ
เฮ้ยลืมไป ลืมไม่ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมา
นี่นะคะเรายืนแค่นี้ก่อนนะคะ ขอจบลาบริบูรณ์
จบเลยนี่จบเลย
ไม่กดติ้งกด
จบแล้ว มากดเลยมา เอาไป
เอาปล่อยเลย ให้มันไปเองอะไรทีนี้เหนื่อยเลย
ไป เอา เฮ้ยไป
โอ้ยแล้ววันนี้
เฮ้ย
หนาไม่นำแล้วมันไปเอง
เฮ้ย
พบน้ำแล้ว
เฮ้ย
พบน้ำแล้วผมรอดชีวิตแล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตีบงตีบง
เฮ้ย
ไปเลยบ๊ายบาย หอบไปเองมาแล้ว
ขอให้น้องรอดชีวิตมานะคะ
เฮ้ย ว่ามันนี้มันว่ายทึกทึกทึกมันจะว่าจะได้นี่ เฮ้ย
เนี่ย
เดียวเลย
ชาวประมงรัสเซีย
ไปเองมันอร่อยไปเจกูเต้นรอนกู
ชาวประมงรัสเซียอย่ามาทำอะไรของเขานะคะ มา ตีนของเขาเหมือนค้างขบเลยค่ะ
หอบเลยฉัน
มาแล้วก็มันไปอยู่ทางนู้นหลายมาตรงนู้น
ไม่รู้มันเลยมันที่ไปไหนเดี๋ยวของมัน
ป้ามันเลิกกันว่ะ
บอกแล้วมันนะไปเองมันไม่ไปกัน
ผมรอดชี
เราบอกเรือเหมาไป
วิตมาแล้วนะคะ
มันนานไปเลยนะ
มาเราพ่อก็เห็นว่า คุยเราก็อีกกล้องเทเราพ่ออยากขึ้นมา เต่าชัดๆเลย มาดูลิงลิงลิงอย่าควายสบายดีจัง
ตัว
พารับบ้าน ไปคัดไปคัด
เต่าไปอีกฝั่งนู้นแล้ว
มาเอาสู้แล้ว
ไปซะเลยบ๊ายบาย
ก็